หรือเปล่าวะ
มันก็ตามนิยาย
มันก็ตามตามนิยายส่วนใหญ่ของนั้นเนี่ย
แต่เราจะสัมภาษณ์แบบนี้
มัน
ให้ดูในนิยาย
<laughs> ก็จริงนะ ครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ <laughs> สวัสดีครับเอายังเหรอครับ
ยังยังยัง
ได้เลยครับ
ดิวกันอย่างนี้เลยเหรอ
ดิวตรง
ดิวอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเราขออนุญาต
ใส่แคมใช่ไหมได้เลยได้เลย
จริงๆนะพี่หวีไปตรงกลางไหม พูดพูดจริงๆนะ โอ้โหนี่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 เชิญตรงกลางเลยพี่
พี่ พี่หมีอะพูดเก่ง
โอ๊ย
เชิญตรงกลางเลยครับพี่
จริงดิ
พี่พูดเลยครับ
อ่ะผมเลยอ่ะ
ครับพี่เลยครับ
อยู่ดีๆพูดกับโยน
ครับผมครับ
โอเคไหมคะ
ครับ
นะคะขออนุญาต
เอาชิดๆกันหน่อยโอเค
กันนิดนึงค่ะ
ครับ
ไปนะ
ครับ
ห้าสี่สามสองอ่ะโอเคค่ะพูดถึงลางปริศนาค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ออนไปแล้วสองตอนเช่นกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ต้อง
ความสนุกของเรื่องนี้ค่ะ
ความสนุกของเรื่องนี้นะครับเหมือนที่น้องรอนได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงแรกไปนะครับมันเกิดทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากความรักนั่นเองนะครับความรักนำมาซึ่งความ โลภโกรธหลงอิจฉาริษยาอิจฉานี่พอยังพอทำเนาแต่ริษยาเนี่ยมันเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหาตามมานะครับความหายนะที่มันเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลความรักเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันจากอดีตความรักที่เราเคยคิดว่ารักนี้แบบนี้ถูกต้องแต่หารู้ไหมว่ามันส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบัน และสุดท้ายเราก็ต้องมาตามหาเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าสนุกครับมันมีความเป็นดราม่าด้วยนะครับทั้งครอบครัวนะครับแล้วมีความเป็นโรแมนติกนี่นางเอกคู่กับพระเอกคู่นะครับแล้วก็มันมีความในเรื่องของ suspense คือต้องสืบสวนสอบสวนอะไรที่มันเป็นปริศนาอะไรที่มันเป็นลางของเราอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้น้องรอนเนี่ยตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ภาพเพิ่มนี้ออกมาสวยมากนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะถ่ายทำไปเสร็จนานพอสมควรนะแต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ดูอะไรได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับดูละครบางทีต้องย้อนมาดูตัวเราเองด้วยนะครับบางเรื่องเนี่ย สนุกบันเทิงแต่มากกว่านั้นเนี่ยที่คนดูจะได้กลับไปนั่นคืออะไรที่มันไม่ดี อ่าให้ดูเป็นเยี่ยงนะครับให้ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะ อะไรที่ดีให้ดูดูเป็นเยี่ยงแล้วเอามาทำเป็นตัวอย่างได้ไปปรับใช้กับชีวิตของท่านได้เรื่องนี้ให้อะไรมากกว่าที่เราคิดแน่นอนแล้วก็มันสนุกอะติดตามได้มันแน่นอนนะครับลางปริศนา
ร้อนขา
ครับครับ
คู่พระนางเราเป็นเคมีใหม่ที่ได้มาเจอกันเลย
ครับใช่ครับ
การกับธันวาเป็นยังไงบ้างคู่นี้
เป็นไงนะ
ก็ ก็ ก็สนุกดีครับครับว่าไง
แล้วสนุกยังไงเราสนุกยังไง
ไม่ได้อยากพูด
ยิงหลังอะไรกัน
เอ
ยิงหลังยิงหลัง
อ ผมว่าเขาน่ารักครับทั้งสองคนนี้มันมีความธรรมชาติมากๆเลยระหว่างกันและกัน ซึ่งซึ่งต้องรอดูในเรื่องครับ เพราะว่า ธีมหลักของเรื่องมันก็คือความรักแล้วก็ ส่วนใหญ่ๆแล้วมันก็จะอยู่ที่ความรักของของของสองคนนี้ครับที่จริง
อ่า
ก็แต่คู่น้องสมายก็น่ารักนะครับสมายกับพี่โหนรู้สึกเคยร่วมงานกันมาแล้วเรื่องหนึ่งด้วย
ครับ นั่นสิยังเป็นปริศนาอยู่นะผมยังค้างคาใจอยู่
ปริศนา
พี่หมีดูจะสงสัย
ก็ก็
ใช่ไหม
ตลอดเลยนะ
เออมีปริศนาอยู่ใช่ไหมยังไม่มีนะไม่มี
มันมียังยังไม่มีแต่เดี๋ยวจะมีครับ
เอ้ย
อันนี้อันนี้มันก็มันมันเราเห็นความเติบโตของความรักของของทั้งสองคู่นี้นะครับจริงๆก็น่ารักครับน่ารักมากๆครับใช่ครับ
อ่าการทำงานในเรื่อง
น้องการ on air ไปแล้วสองตอนได้รับ feedback ได้รับเอ่อกระแสตอบรับกลับมายังไงบ้าง
อ่า อ่าน้องอา
ก็ เอ่อทางในในโซเชียลค่ะ ทุกคนก็บอกว่าสนุกมากด้วยความที่
อืม
อาจจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ธันวาใน part ของ comedy ค่ะ เรื่องนี้แกเป็นตลกหน้าตายมาก อยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
อืม มีตลกด้วยใช่ไหม
ใช่พี่พี่ธันวาเขาเล่น comedy ค่ะใช่
เออ อ๋อ พี่เห็นแต่แบบกระชากกับเราอย่างเดียว
น้องการก็ comedy น้องการก็ได้ได้ได้แทรกความ comedy ของการด้วย
ใช่ค่ะคือจริง ๆ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะตลกขนาดนั้นค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะพี่รอน
ใช่ครับ เออน้อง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 การตลกมากๆแต่เขาไม่ได้ตั้งใจตลกตลกครับ
เออ
เป็นตลกธรรมชาติอ่า
ธรรมชาติมากๆเลยครับคือ
อ่า
ไม่อาจจะไม่โบบาเป็นจังหวะแบบ comedy วงซึ่งแต่ว่า
อ่า อ่า
มันน่ารักอะครับต้องรอดูครับ
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วคือเนื้อเรื่องมันกลมกล่อมตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะเราได้เห็นทั้งวิญญาณทั้ง
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาท
อ่า
ลางทั้ง comedy ทั้งความรัก
ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเป็นการปูเรื่องที่บอกเลยว่า
ค่ะขึ้นแหละ
เหมือนตีหัวเข้าบ้านค่ะอยากให้ทุกคนได้ติดตามคือ
อ่า อืม
จากที่เราเห็นตอนหนึ่งตอนสองไปแล้วหลังๆจากเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
จะมีปมอีกหลายปม แล้วก็จะเห็นวิญญาณเห็นลางอะไรเงี้ยเยอะมากๆจริงๆค่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่มันจะค่อยๆไขปริศนาแต่ละจุดแต่ละปมไปจนสุดสุดท้ายแล้วก็จะทราบว่าอ๋อเพราะที่จริงเป็นอย่างนี้นะเรื่องราวเป็นอย่างนี้บางทีมันอาจจะมีสับขาหลอกบ้าง
อ่า แล้วสิ่งที่เราเห็นมันมันมันเหมือนที่เราคิดไหมคะพี่
ครับ สิ่งที่เห็นอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดก็ได้หรือไม่ก็ได้
อ่า
อ่าหรือไม่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นมันตีความไปได้หลายแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะ อ่าถ้าดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องติดตามอยู่ตลอดเวลามันจะสนุกแล้วมันจะคลายปมเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นนะเอ๊ะพอดูเอ๊ะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมเป็นไงบ้างได้ได้ชมตัวเองได้ชมความแบบสนุกของเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ก็ character ต่างจากเรื่องที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสาวที่แบบทำงานทำงานหน่อยสายแบบลุยๆหน่อย
อืม
แล้วก็คอยปกป้องพี่สาวเราเพราะว่าเรื่องนี้พี่สาวเราจะแบบมีปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องเห็นวิญญาณทั้งเรื่องของพี่อะไรนะพี่อะไรนะ
อืม อืม ครับ จีรศิลป์จีรศิลป์
พี่จีรศิลป์
จีละสิบสองปีแล้วสองปีแล้ว
พี่จีรศิลป์
เออ
เราก็จะคอยแบบปกป้องเขาเพราะเราเป็นแบบตัว fight อยู่แล้ว แต่พี่เราก็จะแบบช่างเถอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเป็นคนแบบว่าคอย support
อ่า เขาจะโกโก้นะเขาจะโกโก้
อ่า
ใช่ค่ะ
หน่อยนะแต่ว่าเขามีน้องคอยปกป้อง
คอยดูแลพี่สาว
อ่าเดี๋ยวจะมี part ของ ความรักด้วย
ความรักก็
อะไรอย่างนี้ด้วย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กค่ะในเรื่อง
อ่า
เมื่อไหร่มีข่าวดีครับเมื่อไหร่มีข่าวดีครับเอาไม่มีนะ
นะคะในเรื่อง <laughs> ไม่มีค่ะ ในเรื่องนะ
พี่จะให้มี
พี่ชง
พี่จะให้หนูมีตลอด
ชงว่าก็ในเรื่องก็เขาเป็นทนายเนาะเราก็เป็นแบบ
ครับ
พี อาร์ สาวก็จะแบบจริงๆอะเราร่วมมือกันเพราะว่าเจ้านายเขากับพี่สาวเราเนี่ยเขาต้องทำงานร่วมกันเราก็เลยต้องแบบว่าเออคอย
อืม
support
อืม
อ่า ค่ะนักแสดงเรื่องนี้เยอะมากแต่แทบไม่ได้เข้ากับใครเลย
ครับ ครับ
อยู่
ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรถามคำรอน
พี่ลิฟได้มาร่วมงานกับ
ครับผม
ดาราวิดีโอเนาะ
ก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องแรก
เรื่องแรกใช่ไหมครับ
เรื่องแรกเลยใช่ไหมโอ้
เรื่องแรกของดาราวิดีโอดาราวิดีโอด้วยนะ
ครับ น่าไม่ไม่แน่ใจอะครับ
ใช่
อ่า
ใช่ผม
อืม
จำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนแบบหลายปีแล้วที่ที่ที่มา
ตอบตอบรับเลย
ใช่แต่ก็ถือว่ามาแล้ว
ค่ะ
สนุกครับเรื่องนี้ อย่างที่พี่เขาบอก
ครับ
พี่พี่บีครับ
พี่บีบอก
เขาเพื่อนผม
เออ
ใช่
ฮะ
พี่พี่
คุณคุณวิชา
ครับ
อ๋ออ๋อในเรื่อง
กับคุณสรุต เราเป็นเพื่อนรักกันแต่มันมีจุดที่มันต้องแตกหัก
ค่ะ อ่า
เพราะอะไรเนี่ยต้องไปติดตามเดี๋ยวมันจะค่อยๆเฉลยเฉลยทีละปมทีละปม
พี่ลิฟได้มาร่วมงานกับ
แล้วมันพาเรื่องราว
ครับ
ทุกคนพี่บีเอ่ยเอ่อพี่ส้มเอ่ยอะไรต่างๆเป็นไงบ้าง
ครับ ในเรื่องนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เข้ากับกับนักแสดงอื่นทั่วๆไปเท่าไหร่
อืม
จะเป็น part part อดีตเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวละครไม่กี่ตัวที่เข้าอยู่
ค่ะ
ครับ
ให้แฟนๆได้หายคิดถึงเนาะ
ก็สำหรับแฟนช่องเจ็ดแล้วกันนะ
ครับ
อ่า
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นช่องนาน ก็ถือว่าเรื่องหนึ่งที่อยากให้ติดตามนะครับ
อ่า แล้วต้องดูไม่ดูดูไม่ดูด้วยไหม
ดูไหม
ดูดูไปดูคอนเสิร์ตแล้วกัน
โอเค
พี่พลค่ะโหเรื่องนี้นักแสดงเยอะมากรุ่นใหญ่ก็เยอะด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะดูดูเขาดูอ่ะในละครใช่อย่างนี้ในละคร
อุ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนนะน้องน้องพลน่ะน่ารักมากครับ
ใช่ แต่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 ในเรื่องนี้
แต่ในเรื่อง
แต่เวลา
คือ
inner เข้ามาเขาทำงานมาโอ้เขาจริงจังนะครับจริงจัง
ค่ะ แต่ในเรื่องนี้ก็โห
เรื่องนี้
ด้วยด้วยด้วยธีรศิลป์ครับเขาเขาได้รับรู้ว่า
ร้ายใช่เล่นเลย
นางเอกเนี่ยทำได้ฆ่าน้องน้องของตัวเองผมก็เลยแบบมีความแค้นกับเขา
ครับ
จะต้องปะทะกับพระเอกใช่ไหมกับธันวากับธันวา
โอ้
กับธันวาด้วยเขาก็ต้องมาปกป้องมาปกป้องน้องนะครับ
จะต้อง
อืม
เขาก็เลยแบบอาจจะมีปากเสียงกับผมบ้างใช่
ถึงความสนุกในเรื่องนี้หน่อย
อุ้ยสนุกอยู่แล้วครับถ้าด้วยนักแสดงทุกท่านที่มีคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็ผู้กำกับที่มีคุณภาพครับ
ดูจะแบบว่าเขินอะไร
ตัวเล็กตัวน้อย
อะไร ดูมีไปหมดแล้ว
เออ ก็อาจจะพูดไม่เก่งนะฮะแต่ว่าในเรื่องเขาเขาแสดงได้ดีนะครับแล้วก็จะมีเข้าฉากกับผมตลอดผมจะเป็นคุณอาเขาในเรื่อง
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีปะทะคารมเพราะว่า
ครับ
เอ่อจะมีคุณนุกสุธินาอีกท่านหนึ่งครับเล่นเป็นคุณอนงก็เป็นภรรยาผมในเรื่องแล้วก็เขาก็เป็นเป็นหลาน
ครับ เป็นหลานครับ
เรามาอยู่ในบ้านเดียวกันแต่เราก็มีเป้าหมายบางอย่างที่เราต้องการให้ไปถึงอ่าโดยโดยที่เราก็อาจจะต้องใช้ใช้หลานคนนี้เป็นสะพานต่อเชื่อมไปนะครับซึ่งเขาก็ถูกใจบ้างขัดใจเขาบ้างเขาบางทีเขาโมโหกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วปะทะกับเขาเป็นประจำฮะใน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 ละครแต่ว่าจะเป็นยังไงอันนี้ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านฝากฝากแฟนๆทุกท่านเนาะ
ครับผม
อืม
เอาฝากฝากทุกคนติดตามเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นความสนุกมาเรตติ้งเราค่อนข้างโอเค
ไปแล้วพี่รถไปแล้ว
เรตติ้งค่อนข้างโอเคฝากให้ทุกคนดูกันต่อสืบกันต่อ
ครับ
แล้วก็ติดตามเรื่องราวความรัก
อ้าวรอน
เออ
ของของเรื่องนี้กันต่อ
ครับ ครับฝาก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 ดูฝากสืบกันต่อครับผมครับเรตติ้งค่อนข้างโอเคครับแล้วก็สนุกครับละครสนุกครับมีให้ดูแน่นอนทุกตอนครับผม
ค่ะ
ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งครับแล้วดูย้อนหลังทาง Netflix ประมาณสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มครับ
ครับ
ต้องการฝากฝาก ฝากแฟนๆติดตาม
เมื่อกี้กระซิบกระซิบอยู่หลังพี่รอน
อ่า
ก็ฝากด้วยค่ะลางปริศนาก็เอ่อจากที่ทุกคนเห็น
ครับ
teaser อาจจะคิดว่ามันจะเครียดหรือเปล่าจะสืบสวนสอบสวนอย่างเดียวหรือเปล่า
อ่า
จริงๆเรื่องนี้มีความ comedy ด้วยค่ะแล้วก็คือครบรสแน่นอนและที่สำคัญนะคะ
ครับ
ฝากด้วยค่ะลางปริศนา ทุกคนเต็มที่มากๆค่ะ
พูดบท
แล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะหรือว่ารับชมย้อนหลังได้ทาง
ครับ
Netflix ค่ะ
ครับผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมได้มีโอกาสได้กลับมาทำงานกับดาราวิดีโอเหมือนกับมาโรงเรียนเก่ากลับมาบ้านเก่านะครับแล้วด้วยกลับมากับทำงานช่องเจ็ดที่เราได้ห่างหายไปพอสมควรนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานแสดงนะครับและเจอทั้งผู้กำกับทั้งรอนนะครับเจอกับนักแสดงที่มากความสามารถแต่ละคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับละครเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวเราเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ มันไม่ดีให้ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีดูแล้วเอานำไปปรับใช้กับชีวิตนะครับมากกว่าความสนุกมากกว่าความบันเทิง เรื่องนี้ให้อะไรคุณมากกว่าแล้วก็ต้องไปติดตามนะครับว่าปริศนาของคนเป็นแต่ความลับของคนตายจะเป็นอย่างไรในลางปริศนาช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ได้นะครับก็ นักแสดงทุกท่านด้วยแล้วก็เรื่องนี้วันนี้ ติดตาม อี พี สาม ได้สนุกแน่ๆนะครับ
ทำไมอยากจะเสริม
อ้าว
สมัยครับ
อะไรไหมคะอยากจะเสริมไหม
นึกว่าจบแล้ว
ตบมือแล้วตบมือแล้ว
อ่ะเสริม
ก็ร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะคะ แค่นี้นะคะ
พี่ลิฟครับพี่ลิฟ
พี่ลิฟพี่ลิฟพี่ลิฟ
พี่ลิฟพี่ลิฟหลายคนคิดถึงค่ะ
ดูไม่ดู
เหมือนพี่บีครับ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ